อืม มีสีแปลกปลอมมาหนึ่งอัน
Huh? No, no.
โอเค
But look here.
อันนี้มัน มัน มันแปลงเพศ <laughs> มันกลายพันธุ์ นี่นี่สีนี้ ดูสิ แกะสิ
สีดำ
สีดำอะไรลูก สีแดงค่ะ
<laughs> สีแดง
สีม่วงค่ะ
สีม่วง สีม่วง
สีม่วง
ม่วง
อันนี้ฮามอย
มอย
ฮามอย
มอย Wait, wait, wait.
<laughs> ฮามอย
มอย
โอเค วี again <laughs> น้องลานาช่วยแม่ปอกข้าวโพดค่ะ
ค่ะ
โอ้โห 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 โอ้โห
Why is it all green?
ข้าวโพดม่วง สีม่วง <laughs> No โอเค
Don't stop the video.
ดูว่านางจะปอกได้ไหมไหนคะ โอ้โห สวยจังค่ะ โอ้โห โอ้โห
There.
สวยจัง ค่ะ
Take off the hair.
ข้าวโพดค่ะ ภาษาไทยเรียกว่าข้าวโพ
ข้าวโพด
ด
อันนี้ข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพด and English
Corn.
corn and Deutsch German
Mais.
Mais โอเค
Yeah.
ซูเปอร์วันนี้ <coughs> เรียน ภาษาไทยวันละคำ
What do you have to keep it like
ข้าวโพดค่ะ
La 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 la.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Ka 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 ka.
เอาอีกแล้วลูกอือหือ เดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ
ไม่ค่ะ
แม่ช่วยปอกนะคะ
ค่ะ
โอเค อ่าฮะ
Oh no.
ข้าวโพดราชินีนะคะ
Why is it white?
<laughs> ฝรั่งจะกินข้าวโพด
You have to wash it.
ค่ะ no eat it กินเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
Uh-uh.
นะ
A bit. I didn't taste anything.
เนี่ย น้องกินข้าวโพดราชินีค่ะ
I don't like it.
No, you have to boil it first นะ
I don't like it.
โอเค
แม่ดูแม่ดู
อันนั้นฮามอยข้าวโพดนะลูก เดี๋ยวน้องลานากัด สวยมากเลยอ่ะ สีสวยสวย
สวยส
สีม่วงค่ะ
ม่วง
เดี๋ยวจะเก็บแล้วนะคะ ฮามอยเริ่มแห้งแล้ว ต้องให้มันแห้งมากๆนี้ ไม่งั้นมันจะห่าง ยังไม่แก่ อันนี้ก็ได้ละ เก็บแล้วนะคะ
I just put the grasshopper in the grass.